สวัสดีค่ะพี่พีเจอกับน้องบิวอีกแล้วนะคะ ในแก้วประพันธ์ฟาร์มโคขุนนะคะ วันนี้น้องบิวมีเทคนิค ที่จะมาบอกแต่เป็นเทคนิคที่ไม่ไหมแต่หลายๆคนสงสัยว่าเลี้ยงวัวใหญ่ระดับโครงข้าวคุ้นเจ็ดร้อยโลแปดร้อยโลเลี้ยงรวมกันได้ไหมพี่พีดูข้างล่างน้องบิวนะคะ ในคอกตอนนี้ค่ะ เป็นคอกโครงไซส์ใหญ่เจ็ดแปดร้อยโล พี่เคยสงสัยไหมว่า ทำไมเลี้ยงวัวใหญ่เขาถึงมีการกันแยกคอกไอ้นั่นอาจจะเป็นเพื่อความสะดวกสบายในการที่จะเลี้ยงเข้าแบบตัวตัวเขาเรียกว่าตัวตัวนะยืนลงตัวตัวเลย ถึงกะมันจะลดปัญหาการขึ้นของเขา แต่ว่าถ้าเราจะเลี้ยงรวมจริงๆอะค่ะบิวแนะนำเลยเทคนิคเลยก็คือ ถ้าจะเลี้ยงรวมกันจริงๆห้าตัวคือห้าตัวเลย ไม่สามารถเอาตัวอื่นตัวใดข้าวมาเพิ่มได้แล้วในช่วงระยะเวลาที่จะคุ้นเขาอะค่ะ คือเช่นชุดนี้เราจะเลี้ยงห้าตัว หกตัวเราก็เอาข้าวมาเลยที่เดียวถึงให้เขาชนก็ท่อกันสักพัก ในความเป็นปกติอะค่ะเขาก็จะ ประมาณ วันจนถึงเจ็ดวันเลยอะเขาก็จะชนท่อแบบเนี้ยบางตัวก็ไล่ไล่ลอกลอกตามสัตว์อ่ะนะแต่ว่าเขาก็จะลดปริมาณการชนท่อกันได้ สักประมาณวันสักวันเนี่ยค่ะเขานี่เพิ่งข้ามเมื่อวาน ตอนนี้ก็คือสามารถอยู่รวมด้วยกันได้แล้วถึงกะนี่ย้ายระดับนี้เลยนะคะอยู่อยู่รวม ได้แล้ว ถึงกับไม่ได้ชนไม่ได้ท่ออะไรกันแล้ว แต่ก็จะมีขึ้นกันมั่งเป็นที่ที่แต่เลี้ยงรวมได้ค่ะ คุ้นกินอาหารรวมได้ แบบนี้เลย อันนี้เป็นโครงนะคะสำหรับใครที่ว่าอยากเล่นไซส์ใหญ่ เล่นได้พี่จ๋าเลี้ยงรวมได้แต่ว่า นิดนึงตัวคอกอะค่ะต้องสำคัญคอกต้องเป็นคอก ได้มาตรฐานก็คือ เป็นเล็กก็ได้เพราะว่าเหมือนแบบเนี้ยอ่ะอันนี้แค่เป็นเล็กนะ ก็ยังแบบว่า สามารถ นั่นกันได้เลย คืองอบางอะไรบางก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เนี่ยบิจะให้ดูเลยค่ะ เพื่อพีพีก็จะสงสัยว่าเนี่ยเลี้ยงวัว เลี้ยงแบบไหนดีปล่อยแบบไหนดี หรือว่าเลี้ยงรวมได้ไหมอันนี้บิวไขคอสงสัยคอที่หนึ่งไปแล้วนะคะแต่ว่าบางคนที่เลี้ยงไม่ได้เมื่อในบิวว่าแล้วเมื่อเราเลี้ยงอยู่ห้าตัวแล้วใช่ไหมถึงอยู่ๆวันสองวันเราจะเอาข้าวมาสักตัวเราคือมันก็จะเริ่มขึ้นกันไม่ลาวถึงว่าพอมันขึ้นกันมามามันจะไม่ได้กินอาหารเลย ก็นี่มันไม่ได้กินอาหารเลยอะค่ะวัวก็จะไม่มีทางอ้วนขึ้นมาได้ดังนั้นข้าวขี้ตัวในชุดแรกก็คือข้าวค่ะแค่นั้นเลย เนี่ยก็จะนิ่งแล้วถ้าเมื่อวานพีพีเห็นนะคะถ้าพีพีได้มาคอกเมื่อวานนะ คือขึ้นกันปีนกันจนว่า คอกเส้ากลางสามารถพังได้อะถ้าว่าไม่ฉับจริงๆพอด้วยน้ำหนักของเขาห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยโลอะค่ะเขาก็สามารถแบบ ทำให้คอกพังได้จริงๆในนั้นกันใหม่น่าจะเอาไม่อยู่อยู่แล้ว เข้ามานั้นปะ ถูกตัวนี้เลย นี่ค่ะอันนี้ของบิวให้ดู บางอย่างค่ะมันก็ต้องเรียนรู้ต้องปรับกันไปเรื่อยๆบิวก็อยากเขาเรียกว่าพยายามอัดคลิปมาให้พีพี ดู เดี๋ยวบิวให้แฟนวนให้ดูนะคะว่าข้างหลังเนี่ยค่ะสำหรับใครที่มีทุนน้องบิวแนะนำเลยว่าคุณเล่นไซส์ใหญ่ไปเลยจ้าพี่เดือนหนึ่งร้อยว่าโลเราเซอร์ไปเราอาจได้ขึ้นร้อยว่าโลเราขายก็คือเราได้กำไรแน่นอนแต่น้องบิวแนะนำว่าให้อัดให้เต็มขนาดของเขาอย่างน้อยก็สองสามเดือนอะไรก็ได้ให้มันเต็มรางเลยอัดให้แน่นให้กินสูตรของเราอันง่ายๆเราบอกเลยง่ายๆคือกินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง กินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง และวันนี้อาจจะไม่ย้ายหมากอ่านั่นนะคะย้ายเห็นไหมคะข้างหลังบิว คือย้ายแน่นอนนะคะสูงประมาณมัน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 ตัวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่มันหยิบตัวนี้มาแค่แค่เขาอีกแต่ ตัวเดียวพอตัวใหญ่เนี่ย นี่ค่ะสูงประมาณร้อยแต่ละยะพี่เจ็ดสิบถึงไหม ไม่ถึงหกสิบ สูงร้อยหกสิบวะวะอ่าอ่าพอนี่เลยค่ะพี่เล่เจ้าอยากย้ายนี่เลยค่ะ ราคาหกหมื่นปลายปลายพี่คนไหนสนใจพี่ อยากเล่นไส้คุณไส้ใหญ่พี่จัดเลยค่ะคือที่ทำไมถึงเราแนะนำเพราะว่าไม่ใช่อยากจะขายวัว เหล็กใหญ่เหมือนกันได้กับอะไรแต่ไส้ใหญ่อัตราการเลี้ยงเนื้อเขาโคตรดี พี่และโครงสร้างเนื้อที่เขาจะขึ้นได้พื้นที่ของบริเวณเนื้อของเขาอะค่ะ คือ เยอะมาก เพียงพอที่จะ อ่า ทำให้เขาสามารถเขาเรียกว่าเผื่อเล็งเนื้อได้เวลาเขากินอาหารไปแล้ว ถึงกันไหมเลี้ยงคอกรวมแบบนี้มันยังมีบอกไซส์ระดับเนี้ยค่ะ อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนเวลาเขาเลี้ยงรวมกันแต่ทีนี้เลี้ยงรวมได้คือโกบีเขาก็จะคัดแยกไซส์ว่าอะไรอะไรที่พบอยู่กันด้วยกันได้ ซึ่งก็เอามาข้าวที่เดียวนะแต่ว่าจะหลังจากนี้ก็จะไม่ข้าวเพิ่มแล้วนะพี่หลังจากนี้เราจะไม่เอาวัวไส้ย้ายข้าวเพิ่มแล้วก็จะข้าวประมาณเนี้ยค่ะแค่นี้เองเพื่อให้เขาได้แบบว่าทำความรู้จักกันมันวันเราอะนะข้ามมาห้องเดียวกันมาเรียนด้วยกันมากินด้วยกันคุ้นด้วยกันทำความรู้จักกันก่อนสักพักเขาก็จะไม่ค่อยชนไม่ค่อยทอดแต่จะไม่ขึ้นมั่งนะคะก่อนเอามาข้าวเนี่ยค่ะเราทำการฟังหูฟังหูฟังฮอร์โมนที่ใบหูตรงเนี้ยค่ะ ฉีดอ่าบำรุงท้ายพยาธิแล้วก็ปากตาปากตาเปื่อยเป็นการเขาเรียกว่าเป็นชุดทำยาก่อนวัวจะเข้าคุ้นเป็นการดูแลสัตว์แล้วก็ ท้ายพยาธิให้เขาบำรุงให้เขาเรียบร้อยเขากับพร้อมที่จะกินอาหารได้แต่ภายในประมาณเดือนแรกเขาก็ยังกินแบบเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันไส้ใยแบบเนี้ยเขาก็กินนักอยู่แล้ว ใครที่เลี้ยงไส้ใยน้องบิวแนะนำให้เพื่อขาอาหารไปด้วยนะคะคุณไส้ใยเพื่อขาวัวเพื่อขาอาหารแต่บิวรับประกันได้ว่ากำไรซ่องเท้าของการเลี้ยงวัวไส้เล็กแน่นอนแต่แค่ว่าทุนมันก็สูงขึ้นซ่องเท้าเหมือนกันมันก็ไส้เล็กราคาสามหมื่นวะใช่ไหมไส้แยกก็อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นหกหมื่น ขึ้นกันไปตาม กำลังของเขาเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเป็นเทคนิค เทคนิคใหม่ๆแต่เป็นเทคนิคที่ว่าอยากจะบอกให้พีพีมือไม้ทุกคนนะคะเข้าใจว่าเลี้ยงวัวคุ้นเลี้ยงปล่อยได้เลี้ยงรวมได้แต่ต้องเป็นครั้งเดียวชุดเดียวไม่มีการเปลี่ยนอ่าเนี่ยค่ะเขาก็จะขึ้นเล่นกันมั่งโดยโดยพื้นฐานของเขาอยู่แล้วค่ะ เขาจะขึ้นเล่นมั่งโดยพื้น โดยพื้นฐานของเขาอยู่แล้ว นี่ อันนี้เดี๋ยวมีให้ดู เนี่ยค่ะพอเลี้ยงลูกแบบซ่องของมันเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้ ลายไม้ก็ไม่ได้ลายระดับไหนนะคะก็คือสามารถเข้าไปในโคกได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงความสูงวัวทุกตัวใหญ่มากทุกตัวในคอกที่พีพีเห็นตอนนี้ค่ะคล้ายทุกตัวนะคะสามารถเอาไปคุ้นต่อได้ทุกตัวราคาพีทักมาสอบถามน้องบิวได้เลย ราคาเราอย่างสร้างกำไรได้แน่นอนนะคะไปคุ้นและเลือกกำไรแน่นอนแต่ต้องคุ้นอัดให้เต็ม ให้เต็มขนาดตัวเขา เดี๋ยวบิวให้ แฟนบิวหยิกให้ดูทีละตัวนะคะพี่พี่ไอตัววัวโหลนเนี่ยที่ค่ะเพื่อว่าใครเห็นทางคลิปนะคะ อ่าวัวโหลนตัวนี้นะคะ นี่ เลยเลยค่ะ โครงสร้างไอเนี่ยค่ะพี่ตัวนี้พี่ก็เอาไปคุ้นแล้วแต่ว่าการคุ้นของวัวใหญ่อะค่ะถ้าเราคุ้นเรื่อยๆไม่อาจอาหารก็เหมือนการเลี้ยงโครงให้สวยงามเนื้อก็ยังไม่เต็มดังนั้นนะคะเราอาจจะไม่ได้กำไรก็ได้นะคะถ้าว่าคิดถึงว่าวัวสวยงาม เอาพี่หยิกมาเจ๊หยิกหยิกตัวนั้นสิอ่านี่ดูเลยค่ะ ย้ายแบบนี้เลยนะคะอ๋อดูลำตัวดูหลังดูวาน นี่ คือย้ายเลยอ่ะคือบิวกลายเป็นหมดไปเลยแต่ว่าแค่บิวอัดคลิปอยู่ข้างหน้า นี่ถึงกับมีพวกบาเล่บรามันบรามันก็จะมีตัวนี้นะคะบรามันนกใหญ่นี่ แลความสูงได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีพวกเล่ซ่องตัวด้วยปีกตัวน้อยตัวใหญ่ตัวนั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าพีพีมือไม้ใครกำลังมองหาไซส์ไหนเอาไปข่าวคุ้นสอบถามอยู่ได้นะคะแต่ตอนนี้แนะนำเล่นไซส์เยอะๆไว้ก่อนเพราะว่ารอบเร็วเราจะได้ขายในราคาที่สูง อยู่แล้วเลี้ยงรวมได้แบบนี้นะคะของนี่ของในพีของนี่กว้างเท่าไหร่ห้า อ่าห้าเมตรใน ถึงอ่ะ หนากว้างแปดเซคือคือเซคูณเซในซองห้องอันนี้ค่ะ เซคูณเซในแลจากเศร้าลักอะค่ะก็เพื่อเพียงพอที่จะเลี้ยงวัวไซส์ใหญ่ได้เลยไม่ต้องเป็นน้ำพื้นที่กว้างเยอะนะคะ ไอ้นี่ตัวนี้เป็นลูกผสมตัวนี้ก็สวยมาเป็นลูกผสมดู แต่ที่ว่าน้องบิวชอบไม่ชอบตัวนี้ค่ะ ตัวข้าวย้ายนี่คือเขาย้ายได้แรงไข่กระย่านแข้งขาคอฉับ ไม่ค่อยมี คือถ้าว่าไซส์ประมาณนี้ค่ะ โครงสร้างแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักปลายทาง มันไม่เหมือนเล่ค้นนะ ถ้าเล่ค้นนั่นค่อนข้างจะเกิดปัญหา แต่ถ้าเป็นเล่ที่แข้งขายาวแบบนี้ไม่ได้ตัวตันลำตัวไม่ได้ตันแบบ แบบเล่ค้นเลือดสูงๆอะค่ะ เขาก็จะรับน้ำหนักตัวเองได้ดี ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับว่าเล่ค้นเราเราก็เคยเลี้ยงนะ มันก็เกิดปัญหาเช่นเล่ค้นก็คือเล่ตัว ทึกๆใหญ่ๆมันจะมีปัญหาเรื่องคอน้ำหนักเวลาเขาเขาอ้วนมาเต็มทีเขารับน้ำหนักไม่อยู่ สำหรับพีพีคนไหนที่อยากเลี้ยงวัวขุนสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดบิวได้อยู่ตลอดนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะรับประกันได้ว่าฟาร์มเราบริการยินดีอย่างประทับใจแน่นอนนะคะ สตูลสงขลาพัทลุงตรังนครกระบี่สุราษฎร์น้องบิวส่งฟรีให้นะคะถ้าสุราษฎร์เนี่ยเขาเป็นเต็มคันเราส่งฟรีให้ตามจังหวัดปัตตานีน้องบิวก็ส่งฟรีให้แต่เขาเป็นเต็มคันเต็มคันไซส์เนี่ยค่ะประมาณไซส์ตัวก็เต็มคันแล้วค่ะถ้าเต็มคันไซส์เล็กประมาณเจ็ดถึงแปดตัว ดังนั้นไม่มีวัวให้นึกถึงเรา อยากเลี้ยงวัวขุนไม่รู้จะค่ายใครให้นึกถึงเรานะคะเรื่องเลี้ยงวัวขุนไว้ใจแก้วประพันธ์ฟาร์มโคขุนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไปกับวัวสวยๆของฟาร์มเรานะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปก่อน